เพียรกินแซ่บจ้ะ มากินต้มไก่นำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้แซ่บอยู่เดะจ้ะ ต้มไก่ร้อนร้อน อือ แซ่บอยู่ ข้อยบ่มีแนววางข้าว ข้อยเลยเอาใส่นี่ ข้าวข้อยถูกพัดลมแข็งหมดแล้วพี่น้อง มากินต้มไก่นำข้อยเด้อจ้า อืม แซ่บอยู่จ้ะ ต้มไก่บ้าน แซ่บอยู่เดะจ้ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ ช่อง เพียรกินแซ่บจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่ เพิ่งเฮ็ดคลิปครั้งแรกจ้ะ ถ้ามีหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนำแหน่เด้อจ้า แซ่บอยู่ เห็ดเผาะออกแล้วยังจ้าทางพู้น ทางบ้านข้อยเห็ดเผาะออกแล้ว อืม มื้อฮื้อว่าข้อยสิไปเก็บเห็ดเผาะ อยู่ไสล่ะ กลางสี่โคกนำน้องสาว พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะ ต้มไก่ แซ่บอยู่ เห็ดออกหลายเด้อจ้ะพี่น้องช่วงนี้ เดี๋ยวไปหาเห็ดจั่งสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการหาเห็ดเผาะเขาหากันจั่งใด อืม ได้มาก็บ่ได้ขายดอกพี่น้อง เอามาแกงนั่นล่ะ ไว้แต่แกงกิน ฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้า ให้สาวน้อยคนนี้ได้ ฝากติดตามช่องนำแหน่ เพียรกินแซ่บจ้ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้ คุมื้อก็ไปอยู่ แล้วไปเก็บเห็ดเผาะจั่งสิถ่ายรูปให้ลง ไปหาหน่อไม้มา ต้มไก่พี่น้อง อืม เบิ่ง อันนี้แจ่วบักพริกดิบแบบแซ่บเด้อพี่น้อง อืม จั่งซี้ล่ะขามัน เห็นบ่ ขาบักใหญ่ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม <coughs> มื้อวานนี้ไปตลาดเมืองพิบูลมาพี่น้อง ร้อนร้อน มื้อนี้ครึ้มอยู่เดะมื้อนี้ บ่แดดคือมื้อวาน อืม มื้อ มื้อฮื้อสิไปหาเห็ดเผาะ เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่น้องนำ ติดตามให้เด้อจ้าเด้อ กดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่ เพิ่งเฮ็ดเป็นครั้งแรก เฮ็ดก็บ่ทันเก่งดอกพี่น้อง เฮ็ดก็บ่เป็นดอก อยากเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่ง ต้มไก่ บ่มีอึ่ง เบิดอึ่งแล้ว ถ้ามีอึ่งเดี๋ยวจั่งสิต้มให้กิน ถ้าเบิ่งกินแกงเห็ดเผาะ อืม พี่น้องเอ้ย บ้านเราก็ร้อนแบบนี้ล่ะ แซ่บอยู่ โปรดติดตามช่อง ช่องเพียรกินแซ่บแหน่เด้อ ช่องกินแซ่บค่ะ เพียรกินแซ่บ ฝากกดไลก์กด Subscribe ให้นำแหน่ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเริ่มไถนาหว่านข้าวกันแล้ว มื้อนี้แหกนาขวัญ นาข้อยยังบ่ทันได้เฮ็ดจั่งใดอยู่ ขนไก่ซามสิแล้ว อื้อ พ่อบ้านบ่อยู่ โปรดกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า แซ่บอยู่พี่น้อง ต้มไก่บ้านร้อนร้อนเนาะ แบบอีสานบ้านเรา แซ่บอยู่ อื้อ เบิ่งอะ มาตอนไก่ พี่น้อง เสียงพัดลมเป็นตาย้านตาย้าน มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินด้วยกัน ร้อนหลายพี่น้อง เบิ่งหน้าข้อยร้อนร้อน ว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดคลิปจ้ำจุให้พวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งข้อยแหน่เด้อ เบิ่งข้อยนำแหน่ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้นำ พี่น้องป้องปาย ต้มไก่แซ่บหลายพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่หยังร้อยมาเบิ่งหมดเสียเอาต้มไก่บ่หำเอาก็พอส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพียรกินแซ่บสวัสดีค่ะ